สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกๆท่านเลยนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับสูตรร้อยมาลัยให้โชค นะครับ เป็นประจำทุกงวดนะครับ เรามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ได้ฝึกคิดคำนวณตัวเลขนำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคนะครับ เสี่ยงลอตเตอรี่กัน นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถูกกันทุกคนนะครับ แสดงความยินดีกับสมาชิกทุกๆท่าน นะครับ และก็ขอบคุณน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูสูตร สาม ตัวท้ายรางวัลที่ หนึ่ง และก็สูตร สอง ตัวล่างรัฐบาลด้วย นะครับ ให้ทุกคนได้นำไปพิจารณานะครับ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เสี่ยงลอตเตอรี่นั่นเอง นะครับ สาม ตัวนะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วในแต่ละงวดก็จะได้ สาม ชุดแบบนี้นะครับ มีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หกเก้าศูนย์ นะครับ ห้าเก้าสาม แล้วก็ ห้าศูนย์สี่ นั่นเอง งวดที่ผ่านมานั่นเอง นะครับ ตามสโลแกนของช่องเรานะครับ เลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มาทุกคนสามารถคิดและทำเองได้ นะครับผม และช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูการคำนวณ สาม ตัวนะครับ เรามาดูเลขสรุปก่อน นะครับ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ สูตรที่เราคิดออกมาแล้วนะครับ หลักร้อยจะเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูคลิปจบนะครับ หลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวที่เราตัดออกมานะครับ แล้วเลขทุกตัวภายในนี้จะมีเลขแค่ สาม ชุดที่เราเลือกออกมาเช่นกัน ก็สรุปแล้วเลขจะมี สาม ชุดนะครับ เป็นเลข สาม ตัวท้ายรางวัลที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะครับ เราสามารถที่จะแอดไลน์มาปรึกษากันได้ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ ตรงไหนไม่เข้าใจก็แอดไลน์มาปรึกษาได้ นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับ หรือโทรมาถามก็ได้นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูสักสองงวดนะครับ แล้วก็ค่อยทำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมให้รู้จะเป็นเลขตัวไหนบ้างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างมาจากงวดวันที่ สิบหก พฤษภานะครับ เลขงวดนั้นที่ออกนะครับ รางวัลที่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า ศูนย์ และก็ หก ศูนย์ นั่นเอง นะครับ แล้วเราก็นำเลขหน้าครั้งที่ หนึ่ง ที่ สอง มาคำนวณด้วยนะครับ เลขท้ายเช่นกัน นะครับ เรียงให้ถูกต้องนะครับผม สูตรของเราจะมีเลขนำโชคที่เราต้องตั้งทุกหลักใครดูเป็นประจำนะครับ ก็คือเลข ห้า นั่นเอง นะครับ ตั้งทุกหลักเลยนะครับ เลข ห้า ตั้งเลข ห้า แบบนี้นะครับ ตั้งไว้ทุกหลักเลยนะครับ เลข ห้า เป็นเลขนำโชคของเรานั่นเองนะครับผม ทีนี้สำคัญที่จุดที่เราเราต้องนำมาคำนวณตัวเลขนะครับ ไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับ ให้จดจำจุดนี้เอาไว้นะครับ ก็คือหลักพันรางวัลที่หนึ่งนะครับ กับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ นะครับมีสองจุดนะครับหลักร้อยนะครับหลักสิบก็เช่นกันนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับกับหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับให้ทุกคนวงไปที่หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่ง นะครับและก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขหน้านะครับตรงนี้ให้บวกตัวเองเข้าไปด้วย แบบนี้ นะครับผมวิธีการตั้งตัวเลขห้ากับศูนย์มาตั้งข้างๆได้เลยนะครับห้ากับศูนย์แบบนี้ หก ศูนย์กับหกก็เช่นกัน นะครับแบบนี้ ตัวนี้เป็นเลขศูนย์นะครับมาตั้งตัวนี้ห้าบวกห้านะครับบวกตัวเองเข้าไปเป็นเลขศูนย์เช่นกัน นะครับผมวิธีการยืดเลขนะครับบวกร้อยมาลัยนะครับ วิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับใครที่ดูทุกงวดนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับห้าบวกห้าได้ เอ่อห้าบวกศูนย์ได้ห้านะครับ บวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้นะครับค่อยเพิ่มแต้มเป็นหก นะครับเพิ่มเป็นเจ็ด เพิ่มเป็นแปดแล้วก็เพิ่มเป็นเก้านะครับจะมีเลขห้าตัวนะครับ ศูนย์บวกห้าจะได้ห้า ห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับห้าบวกหนึ่งจะได้เลขหก หกเพิ่มเจ็ดเพิ่มแปดเพิ่มเก้าเพิ่มศูนย์นะครับเลขห้าตัวเช่นกัน นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเราจะฟันธงแค่สามตัวเท่านั้น นะครับเราจะฟันธงให้เลยนะครับสามตัวว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง ศูนย์บวกห้าได้ห้า นะครับห้าบวกศูนย์จะได้ห้า ตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับคือตัวที่เราฟันธงนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ นะครับศูนย์เพิ่มเป็นสามนะครับสามเพิ่มเป็นหกแบบนี้ นะครับจะมีเลขแค่สามตัวนะครับเลขสามตัวนี้ให้ทุกคนเพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับ ศูนย์ สาม หกนั่นเองนะครับเราฟันธงหลักหน่วยไปที่ศูนย์ สาม หกในตำแหน่งนะครับเวลาไปเสี่ยงลอตเตอรี่เลือกตัวที่มีศูนย์ สาม หกหลักหน่วยนั่นเองนะครับงวดถัดไปนะครับทีนี้ฝั่งหลักร้อยหลักสิบเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับมาวางข้างหน้าหลักละตัวเท่านั้นนะครับเราก็นำเลขนำโชคมาตั้ง นะครับเลขนำโชคมาตั้ง นะครับหลักร้อยนะครับอีกตัวที่จะบวกกับเลขนำโชคคือเลขห้านะครับส่วนหลักสิบจะเป็นเลขสี่นั่นเองนะครับ เวลาบวกกันง่ายๆห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับพอได้ศูนย์แล้วนะครับให้เพิ่มไปห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขห้านะครับ ห้าบวกสี่ได้เก้านะครับเพิ่มไปห้าแต้ม ก็จะได้เท่ากับเลขสี่นั่นเอง ทีนี้เรามาฟันธงตัวเลขกันวิธีการฟันธงนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เลือกตัวที่ ซ้ำกันออกมานะครับจะมีแค่ตัวเดียวคือเลขห้านะครับเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาจะมีแค่ตัวเดียวคือเลขเก้า เราก็นำเลขห้าเก้าตัวนี้นะครับไปวางข้างหน้าเลขที่เราฟันธงเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นเลขห้าเลขเก้าเลขศูนย์นะครับห้า เก้า สามและก็ห้า เก้า หกนั่นเอง เลขจะมีสามชุดแบบนี้ นะครับเราคำนวณจากวันที่สิบหกพฤษภาคมออกวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับออกมาห้าเก้าสาม เห็นไหมครับ ออกมาห้าเก้าสามนะครับแบบนี้ห้าเก้า สามหลักหน่วยที่เราฟันธงนะครับก็ถูกนั่นเองแบบนี้ นะครับงวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณตัวเลขอีก นะครับเราจะคำนวณตัวเลขอีกเราก็ไปจดข้อมูลที่กองสลากออกมานะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเรามีเลขนำโชคที่เราต้องตั้งทุกหลักคือเลข ห้านั่นเองนะครับตั้งทุกหลักเลยนะครับห้า และก็ห้านั่นเอง แบบนี้นะครับตำแหน่งเดิมนะครับวงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่ง กับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับอันนี้คือหลักร้อยนะครับต้องจำจุดนี้ไว้ตลอดนะครับไม่ว่างวดนั้นจะออกตัวไหนเราก็นำสองสองตำแหน่งนี้ เอามาตั้งข้างๆหลักสิบก็เช่นกันนะครับวงไปที่หลักหมื่นกับหลักสิบสองตัวล่าง ส่วนหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า ตรงนี้ให้บวกตัวเองเข้าไป นะครับแบบนี้ วิธีการตั้งศูนย์กับสามมาตั้งได้เลย ศูนย์และก็สามนะครับสามกับสี่ก็มาตั้ง แบบนี้ เลขสามมาตั้งนะครับแล้วก็สี่บวกสี่ได้แปดแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็บวกร้อยมาลัยแค่นั้นเองได้เท่ากับเลขห้า แปด สามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนี่คือหลักร้อย นะครับสามบวกห้าจะได้แปดนะครับ ห้าบวกสี่ได้เก้า แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งแบบนี้ นี่คือหลักสิบส่วนหลักหน่วยนะครับเราจะฟันธงไปเลยนะครับสามบวกห้าจะได้แปด ห้าบวกแปด สิบสามนะครับ แปดบวกสาม สิบเอ็ดคือหนึ่งเราก็ตั้งเลขหนึ่งนะครับแล้วเพิ่มไปสามแต้มจะได้เลขสี่แล้วก็เจ็ดนั่นเอง อย่าลืมนะครับตรงนี้เพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับ เราฟันธงหลักหน่วยไปที่หนึ่งสี่เจ็ดนะครับเวลาเราไปเลือกลอตเตอรี่หนึ่งสี่เจ็ดต้องอยู่ข้างหลังนะครับ ทีนี้เรามาฟันธงหลักร้อยหลักสิบกัน เราก็ตั้งเลขห้า ตั้งเลขห้านะครับ หลักร้อยตรงนี้บวกกันได้ห้านะครับมาวางนะครับ ส่วนหลักสิบก็บวกได้เลขห้าเช่นกันมาวางตรงนี้แล้วเราก็บวกคู่เข้ามันนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับ เพิ่มไปห้าแต้มนะครับจะได้เท่ากับเลขห้า ตัวนี้ศูนย์เช่นกันนะครับเพิ่มไปห้าแต้มนะครับ ก็จะได้เท่ากับเลขห้านั่นเอง ทีนี้เราก็เลือกตัวเลขได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกทั้งห้าตัวเนี่ยเยอะมาก นะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับเลือกตัวที่ ซ้ำกันนั่นเองฟันธงไปที่หลักร้อย ตัวที่ซ้ำกันนะครับฟันธงไปที่หลักสิบ เวลาเราไปคิดเองนะครับ สูตรตัวนี้เราก็ได้แบบนี้ทุกงวดนั่นแหละนะครับ ข้อมูลจากที่เราจดออกมาเป็นข้อมูลที่กองสลากเขาตักเข้าตัวมานะครับ เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้นะครับ การคำนวณต้องมีที่ไปที่มานะครับ จะอุปโลกยกเมฆขึ้นมาไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ความฝันนะครับ เป็นความจริงที่เราพิสูจน์เองได้ นะครับผม แต่ทีนี้สูตรก็คือสูตรนะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนนะครับ ร้อยงวดถูกร้อยงวดไม่มีนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีที่สุดที่เรายกมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นำไปพิจารณานั่นเอง นะครับผม เราก็นำเลขห้าศูนย์นะครับ มาตั้งข้างหน้า ห้า แล้วก็ศูนย์นะครับ เลขห้า แล้วก็เลขศูนย์นั่นเอง สามชุด หนึ่งมิถุนาออก สิบหก มิถุนายนงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ห้าศูนย์สี่ นะครับ ใครที่เป็นสมาชิกกันอยู่แล้วนะครับ เราฟันธงให้ไปถูกกันทุกคนนะครับ แบบนี้ นะครับ นี่คือตัวเลขในงวดที่ผ่านมากับสูตรตัวนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ทุกงวดนะครับเวลาเราคำนวณเสร็จแล้วนะครับ ตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้นะครับ เราต้องรู้ จุดนี้ด้วย นี่คือจุดสำคัญนะครับ มีวิธีคิดนะครับ วิธีคำนวณนะครับ สูตรที่ผมส่งไปให้นะครับ จะมีวิธีบอกนั่นเองนะครับผม เพราะว่าที่มาทำให้ดูตรงนี้ก็ไม่ได้มาชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้สูตรแบบนี้ไปคิดเองนะครับ ให้แอดไลน์มาหาผมได้เบอร์นี้ นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นั่นเอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือเราจะโทรมาคุยก่อนก็ได้ อันดับแรกนะครับ ปรึกษาก่อนได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะครับผม ต่อไปมาดูงวดหน้ากัน นะครับ เรามาดูว่าวันที่ หนึ่งกรกฎาคมคิดได้เลขตัวไหนบ้าง เราทำเหมือนเดิมนะครับ เอาข้อมูลที่เพิ่งออกไปนะครับ เลขห้านะครับ เป็นเลขนำโชคมาตั้ง นะครับ เลขห้าเป็นเลขนำโชคมาตั้งแบบนี้ แล้วก็เลขห้า นะครับ เป็นเลขนำโชคมาตั้ง นะครับ หลักร้อยวงไปที่เดิมนะครับ หลักพัน กับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง นะครับ หลักสิบก็ที่เดิมนะครับ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งกับหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ หลักหน่วยวงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งและก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขหน้าบวกตัวเองเข้าไปนะครับ สูตรที่ส่งไปให้ผมจะเขียนกำกับไว้ตัวนี้ต้องบวกตัวเองนะครับ แบบนี้ แปดกับสี่มาวางได้เลยนะครับ ตรงนี้หนึ่งกับสามก็มาวางได้เลย เลขสี่ก็มาวางนะครับ แปดบวกแปด สิบหกก็มาวางนะครับ บวกร้อยมาลัยนะครับ บวกร้อยมาลัยนะครับ สูตรร้อยมาลัยให้โชคก็คือบวกร้อยมาลัยแบบนี้นะครับ สาม เก้า นะครับ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ใครที่ดูเป็นประจำนะครับ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก นี่คือหลักร้อยวันที่หนึ่งกรกฎาคมงวดหน้า หนึ่งบวกห้าได้หก ได้แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนี่คือหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะครับเราจะมาดูว่าเราฟันธงตัวไหนนะครับสี่บวกห้าได้เก้า ห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่ง นะครับ เก้าบวกหนึ่งได้สิบก็คือศูนย์นั่นเอง นะครับเขียนไว้ตัวโตนะครับสามและก็หกนะครับ ตรงนี้ทุกคนก็คงจะพอเข้าใจนะครับเพิ่มครั้งละสามแต้มนั่นเอง สรุปแล้วนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมถ้าใครอยากจะไปเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับฝากให้พิจารณานะครับเลือกตัวที่มีศูนย์ สาม หกอยู่ข้างหลังนั่นเองหลักหน่วยนะครับ ทีนี้ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก หลักร้อยเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับหลักสิบก็เช่นกัน สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น เราก็ตั้งเลขห้าเป็นเลขนำโชคของเรา นะครับ ตัวนี้แหละจะเป็นตัวตัดสินตัวเลือกนั่นเองตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวางสูตรที่ผมส่งไปให้ จะมีวิธีบอกนั่นเองจะมีแค่ตัวเดียวนะครับมาวางข้างหน้าเป็นเลข สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับลองพิจารณาดูนะครับ หลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนั่นเองนะครับที่ผมจับคู่ให้ดูก็คือมาจากตัวเลขนี่แหละ สอง สาม สี่ ห้า หกคือหลักร้อยนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือหลักสิบนั่นเองแล้วก็ศูนย์ สาม หกก็คือหลักหน่วยนั่นเองที่เราเลือกออกมานะครับถ้าใครสามารถที่จะนำตัวเลขทั้งหมดไปเสี่ยงได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ก็จะมีแค่สามคู่ที่เราเลือกออกมาจากในนี้ นะครับผมนี่คือสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม ทีนี้เรามาดูสูตรสองตัวล่างกันบ้าง <coughs> สูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับจะได้ประมาณนี้ทุกงวดเลย นะครับ อย่าสับสนกันนะครับสูตรเมื่อสักครู่นี้เป็นสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งอันนี้เป็นสูตรสองตัวล่างรัฐบาลได้สามชุดเหมือนกันนะครับหนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สี่ สอง และก็สาม หนึ่ง นะครับเวลาเราไปทำตามที่ผมแนะนำก็จะได้แบบนี้แหละ นะครับแล้วเราจะมาดูว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมได้ตัวไหนบ้างนะครับเป็นสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ ทีนี้เรามาดูเลขสรุปก่อนนะครับ นี่คือเลขที่เราคิดออกมานะครับเป็นชุดสองตัวล่างรัฐบาลนั่นเองนะครับจะไม่มีหลักร้อยนะครับถ้าเป็นสามตัวก็จะมีหลักร้อยไปด้วยชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู นะครับผมทีนี้เดี๋ยวจะดูวิธีการตัดตัวเลขกัน เลขสามชุดนะครับเราตัดกันยังไงนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างสัก สองงวดเหมือนกันนะครับให้ทุกคนพอทำได้ นะครับเราก็จะเริ่มจากวันที่สิบหกพฤษภาคมเหมือนเดิมนะครับผม เลขที่ออกก็คือหกศูนย์ สองตัวล่างหกเก้าศูนย์นั่นเองนะครับสองตัวจะมีแค่สองหลักแต่วิธีตั้งตัวเลข นะครับตั้งเลขห้าเหมือนกันนั่นเองนะครับ ตั้งเลขห้าเหมือนกันนั่นเอง เป็นเลขนำโชคนะครับ ทีนี้ไปดูหลักสิบ สองตัวล่าง นะครับอันนี้คือสองตัวล่างนะครับอย่าไปปนกันนะครับ ให้วงไปที่หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นะครับแล้วก็ หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเองสองจุดนี้จะเป็นหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลนะครับ ไปดูที่หลักหน่วยบ้าง หลักหน่วยวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับไปบวกกับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ ตัวนี้บวกกันนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับไปดูที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าไปบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายตรงนี้ นะครับใช้จุดนี้ตลอดนะครับนี่คือหลักสิบนี่คือหลักหน่วยนั่นเอง วิธีการตั้งแปดกับสามมาตั้งได้เลยนะครับแปดกับสามแบบนี้ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับแปดบวกสาม สิบเอ็ดคือหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ทุกคนบวกร้อยมาลายลงมา สาม แปด ตัวนี้ได้หนึ่งนะครับหนึ่งเพิ่มเป็นสองนะครับเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้ามีห้าตัวเช่นกันนะครับและหลักหน่วยเราก็ฟันธงแค่สามตัวเช่นกัน นะครับ บวกกันนะครับศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับห้าบวกหนึ่งได้หก บวกได้หนึ่งนะครับเลขหนึ่งตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับแต่เราจะไม่เอาเลขหนึ่งนะครับเราเอาตัวถัดไปนะครับก็คือเลขสองนั่นเอง สอง สามแล้วก็สี่นะครับให้เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม สอง สาม สี่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวฟันธงหลักหน่วยในงวดถัดไปนั่นเองนะครับทีนี้หลักสิบเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับไปวางข้างหน้าเลขสองเลขสามเลขสี่อย่าลืมนะครับบวกได้เลขหนึ่งตัวนี้ไม่เอานะครับจะเอาตัวถัดไปคือสอง สาม สี่นั่นเอง นะครับเราก็ตั้งเลขห้านะครับเลขนำโชคของเรา นะครับแล้วจุดนี้นะครับงวดนี้บวกกันได้สี่ตัวนี้จะเป็นจุดสำคัญนะครับที่เรายังไม่ได้บอกนั่นเองนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็อยากจะบอกนะครับแต่ว่า มันจะเป็นการชักชวนหรือมาแนะนำทุกคนไปเล่นนั่นเองเอาเป็นว่าใครที่ชอบคิดชอบคำนวณนะครับศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองได้นำไปพิจารณานะครับถ้าเราชอบเสี่ยง ลอตเตอรี่นะครับนำไปใช้ได้นะครับไปเป็นแนวทางนะครับ ตรงนี้บวกกันได้เก้านะครับ บวกไปห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขสี่นั่นเอง เห็นไหมครับจะมีตัวที่ซ้ำกันตัวหนึ่งที่โผล่ออกมานะครับเราเลือกตัวนี้แหละ ไปใส่ข้างหน้าเลขสองเลขสามและก็เลขสี่นั่นเอง นะครับวันที่สิบหกพฤษภาออกวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับสี่สอง เห็นไหมครับ สูตรที่ส่งไปให้นะครับเราเรียกว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวก็คือได้ทั้งสูตรสามตัวแล้วก็สองตัวไปนั่งคิดนั่งคำนวณนั่นเอง นะครับอันนี้ถ้าใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับงวดถัดไปตั้งเลขห้านะครับ เลขห้าเราตั้งทุกหลักอยู่แล้วนะครับเลขห้าเป็นเลขนำโชคของเรานะครับ วงไปที่เดิมนะครับ หลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขหน้ากับเลขท้ายนั่นเองนะครับไปดูที่หลักหน่วยบ้างวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับ สูตรที่ส่งให้จะมีความชัดเจนกว่านี้นะครับผมจะวงทุกจุดไปให้เลยนะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับตัวนี้บวกกันนะครับผม เลขเก้ากับเลขสองนะครับ มาตั้งสามบวกสามได้หก หนึ่งบวกสองได้สาม ร้อยมาลัยออกมาได้สี่ ได้เจ็ดนะครับบวกกันได้หนึ่งนะครับหนึ่งเพิ่มเป็นสองนะครับสองเป็นสามเป็นสี่แล้วก็เป็นห้า มีห้าตัวเราก็หยุดนะครับส่วนหลักหน่วยเราจะฟันธงแค่สามตัวออกมานะครับ หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกสามได้แปด หนึ่งบวกแปดได้เก้านี่คือตัวสุดท้าย แต่เราไม่เอาเลขเก้านะครับเราจะไม่เอาเอาตัวถัดไปคือศูนย์ หนึ่งและก็สองนั่นเองนะครับ เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม นะครับทีนี้เราจะไปเลือกหลักสิบออกมานะครับ หลักสิบจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินงวดนี้บวกกันได้สามนะครับ ห้ามเดานะครับจะมีวิธีคิดนะครับเราจะไปคิดเองก็ไม่ได้แล้วมันมีวิธีคิดในสูตรของมันนะครับผม ได้แปดนะครับบวกไปห้าแต้มจะได้เท่ากับสามนั่นเอง นะครับ เลขที่ซ้ำกันก็จะเป็นเลขสามที่เราเลือกออกมา จะมีแค่ตัวเดียว นำมาวางข้างหน้า มาวางข้างหน้า ถูกไม่ถูกออกไม่ออกไม่มีใครรู้นะครับเป็นเรื่องของอนาคต นะครับและที่มาทำตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าผมจะรู้นะครับว่าตัวไหนต้องออกไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นสูตรการคำนวณนะครับจากหลักสถิติที่ผ่านมานะครับผม หนึ่งมิถุนาออกวันที่สิบหก นะครับออกมาสามหนึ่งนั่นเอง นะครับเราสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้นะครับสามหนึ่ง นะครับนี่คืองวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับทุกงวดก็จะมีสามชุดแบบนี้นะครับก็อย่างที่บอกไว้ก็ จุดสุดท้ายต้องรู้ด้วยนะครับ ถึงจะได้ตัวเลขฟันธงหลักสิบแค่ตัวเดียวนะครับผม ใครสนใจอยากจะได้สูตรไปคิดเองนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์นี้แหละนะครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด แปดนะครับ หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนั่นเองนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับ และใครอยากจะโทรมาคุยกันก็โทรได้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับก็อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับมีทั้งสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งและก็สองตัวล่างรัฐบาล นะครับนำไปลุ้นได้ทั้งสองหลักทั้งสองอย่างเลยนะครับลุ้นรางวัลที่หนึ่งและลุ้นสองตัวล่างรัฐบาลกัน นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน นะครับเรามาดูวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับที่ออกไปแล้วคือสาม หนึ่งนั่นเองเราก็คำนวณออกวันที่ หนึ่งกรกฎาคม นะครับคืองวดหน้า นะครับมีปากกากระดาษก็เตรียมจดตัวเลขไว้ดูนะครับ แล้วก็ลองลุ้นดูนะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับจุดเดิมนะครับวงไปที่หลักสิบครั้งที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ครั้งที่หนึ่งเช่นกันหลักเลขหน้ากับเลขท้ายนั่นเอง หลักหน่วยหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกัน แล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าหลักสิบครั้งที่ หนึ่งเลขท้ายบวกกันนั่นเอง นะครับ สองกับสี่นะครับมาตั้ง แบบนี้นะครับหนึ่งบวกสี่ได้ห้านะครับสี่บวกสี่ได้แปด บวกร้อยมาลายออกมานะครับได้เท่ากับเลขเจ็ดได้เก้านะครับ หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับมีปากกากระดาษก็จดไว้ดูได้นะครับ นี่คือหลักสิบงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนั่นเอง นะครับไปพิจารณาได้นะครับเป็นแนวทางนะครับ ตัวนี้ได้สิบคือศูนย์นะครับบวกกันได้สามนั่นเอง ศูนย์บวกสามได้สามนะครับนี่คือผลลัพธ์ตัวสุดท้ายนะครับแต่เราจะไม่เอานะครับเราเอาตัวถัดไปคือเลข สี่ ห้าและก็หกนั่นเอง เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม นะครับเวลาไปทำเองคิดเองนะครับแบบนี้ นี่คือเลขฟันธงสองตัวล่างรัฐบาลหลักหน่วยนะครับเวลาเราไปเลือกลอตเตอรี่สี่ ห้า หกมีโอกาสออกได้ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ชอบตัวไหนนะครับลองพิจารณาดูนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าเลขไม่ได้ออกตามที่เราชอบนะครับ สูตรก็เช่นกันนะครับ ตัวที่เราจะเลือกหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เราต้องรู้จุดนี้ นะครับแล้วก็จะมีตัวหนึ่งนะครับที่เรานำมาวางข้างหน้า แบบนี้ นะครับสนใจอยากได้สูตรก็ติดต่อเข้ามานะครับตามเบอร์นี้ นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับสูตรที่ผมส่งให้จะมีรายละเอียดวิธีคิดทุกอย่างทั้งสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ ไม่ได้ชักชวนในแนะนำให้ไปเล่นนะครับใครสนใจอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับเป็นการศึกษาด้วยนะครับในตัวนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับผม ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนั่นเองนะครับและนี่คือที่ไปที่มาของเลขที่เราฟันธงให้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเป็นหลักสิบนั่นเอง สี่ ห้า หกที่เราฟันธงเป็นหลักหน่วยนะครับเรามาลุ้นกันว่าหนึ่งกรกฎาคมตัวไหนจะออกนะครับส่วนเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็เช่นกัน นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก คือคือหลักร้อยนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ สาม หก หลักหน่วยนั่นเองนะครับ เลขทุกตัวมีที่ไปที่มาตามสโลแกนของช่องเรานะครับผม ติดต่อมาได้นะครับ ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นั่นเองนะครับผม สูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายทุกจุดทุกตำแหน่งทุกคนสามารถคิดเองได้ทุกงวดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ช่องของเรานะครับ สูตรดีสูตรเด็ดเลขสรุปแม่นๆ มีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับ ไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับผม สวัสดีครับ